สวัสดีครับ ก็กลับมากับ Arduino part ที่ เจ็ด นะครับ ใน episode ที่ สาม แล้วนะครับผมอ่าใน part นี้เราจะมีกัน สี่ episode นะครับ นี่ก็จะลองสุดท้ายแล้วแหละ ก็คือเราเริ่มผมก็คาดหวังว่าจะเริ่มเห็นภาพกันมากขึ้นเนาะอ่าถ้าไม่เห็นภาพผมก็จะทิ้งตัวที่ผมทดลองไว้เนี่ยไว้ข้างล่างแล้วกันนะครับ หรือว่าก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ ถ้าผมลืมทิ้งก็ขออภัยด้วยนะครับอ่ะโดยใน part ที่แล้วเนี่ยเราเป็น segment seven segment หนึ่งตัวนะครับ แต่ใน part เนี้ยเราจะใช้ สอง ตัวนะครับและเราจะใช้ สอง ตัวได้ยังไงนะครับ ก็คือถ้าถามว่าผมจะให้ไอ seven segment ตัวที่สองเนี่ยทำงานเหมือนกับตัวแรกเลยได้ไหมได้นะครับผมก็คือสามารถจ้ำขาจาก ไอ ซี ตัวแรกเนี่ยมา seven segment ตัวที่ สอง ได้เลยนะครับ แต่ถ้าอยากให้มันทำงานต่างกันล่ะอ่าคือเรานึกภาพออกไหมครับว่าอ่ะถ้าผมอยากให้มันนับเลขอ่ะศูนย์ ศูนย์ไปถึง เก้าสิบเก้า เก้าสิบเก้ามาถึงศูนย์ ศูนย์เนี่ยมันก็จะเริ่มที่ตัวด้านขวาก่อนใช่ไหมครับ ก็คือเมื่อก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แต่ตัวที่ สิบเนี่ยไอตัวด้านขวาตัวเดียวมันจะเขียนเลขสิบไม่ได้ใช่ไหมครับมันมันเป็นแค่ตัวเดียว มันก็ต้องทดหลักมาอีกตัวหนึ่งอ่าก็คือเมื่อ seven segment ตัวที่สองไม่ตัวแรกนะครับผมทางด้านขวาของผมเนี่ยถ้าในจอของผมจะเป็นทางด้านขวา ถ้าในตัวด้านขวาของผมเนี่ยมันถึง เก้า เมื่อไหร่นะครับผม seven segment ตัวถัดไปนะครับตัวตัวหนึ่งเนี่ยมันจะทดขึ้นมาหนึ่งนะครับก็เป็น หนึ่ง หลักนะครับแล้วก็ทดไปอย่างนี้เรื่อยๆจนถึง เก้าสิบเก้าเนาะถ้าอยากให้มันเป็นล็อกก็ต้องเพิ่มไปอีกตัวครับแต่ว่า สอง ตัวเนี่ยมันก็การวางอุปกรณ์ก็ตาลายแล้วนะครับผมเพราะว่ายิ่งทำในคอมด้วยอ่ะโอ้โหตาลายผมต้องตัดแว่นใหม่เลยนะครับเดี๋ยวมาดูที่จอผมเลยกันเลยนะครับผมอ่านี่ก็คือจอผมนะครับผมนี่คือในจอนี้นะครับก็จะเป็น seven segment สอง ตัวนะครับผมอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณจากทาง user ท่านอื่นๆที่ใช้ Tinkercad นะครับผมก็ขออนุญาตขอยืมมาใช้นะครับเพื่อทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการศึกษาเนาะเพราะว่าการคือผมลองต่อแล้วแหละต่อแล้วแต่ว่าคือต่อไปต่อมามันยุ่งเกินไปอะครับยุ่งเกินจนมันอธิบายน่าจะยากนะครับหรือว่ายังไงผมก็เลยขอต้องไปขอยืมเขามาขอบคุณครับไปขอหรือเปล่าไม่รู้แต่ขอยืมก่อนเดี๋ยวขอบคุณที่หลังนะครับผมอ่ะอันนี้ก็คืออันเนี้ยเป็น ไอ ซี สอง ตัวนะครับผมใช้ ไอ ซี สอง ตัวแล้วก็ชนิดแบบแคโทดนะครับผมให้มันชนิดเหมือนกันถ้าจะชนิดต่างกันได้ไหม ได้ครับแต่ยาก คือการที่จะ mapping ค่าเนี่ย ก็ต้องไปอีกแบบนึงนะครับผมเพราะการ mapping เนี่ย อย่าลืมนะครับว่า Arduino ไอตัว seven segment เนี่ย มันต้องมีการ mapping ค่าเหมือนกันนะครับ ก็คือคุณต้อง mapping ค่าตัวแรกในลักษณะของ cathode อีกตัวนึง mapping ในลักษณะลักษณะของ anode นะครับผมทำได้ไหม ผมก็ยังไม่เคยลองแต่ถ้าเป็นผมผมจะไม่ทำอย่างนั้นนะครับ ก็คือมันก็มันจะทำให้เราเปลืองเวลาแล้วก็ไม่ได้ตรงตามจุดประสงค์ของเราด้วยนะครับผมในตรงนี้มา ก็อย่างคลิปแรกนะครับที่ผมอธิบายไว้เนี่ยขาสุดท้ายเนี่ยเอ้ยมันจะวิ่งไปเข้าที่ขาของ Input อีกตัวหนึ่งเพื่อส่ง Data ไปให้นะครับผมผมจะแทนด้วยสีเหลืองแล้วกันนี่สีเขียวหมดเลยนะครับในตัวนี้ และถ้าอยากให้มันเอานี่สีเหลืองไหมนี่เหลืองอ่านะครับอ่ะอันนี้เน็ตผมช้าผมต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็คืออันนี้มันก็ขึ้น saving นะครับ ก็คือเน็ตช้าจริงๆครับผมอ่ะแล้วคราวนี้เนี่ยไอตัวด้านขวานะครับผม ถ้าอยากให้ต่อ output ไปอีกนะครับ อยากให้มี seven segment อีกเยอะๆเลยเนี่ย ก็ต่อตัวเนี้ยตัวด้านขวาไปเรื่อยๆก็ได้นะครับ แล้วก็ต่อไฟเลี้ยงให้มันนะครับ แล้วก็ขาที่ transfer แบบขาที่โอนได้เนี่ยก็โอนให้มันนะครับ อย่างขาขาเนี่ย คือขาไอการทำงานเนี่ยครับคือไอขาเข้าไอเข้ารหัสนะครับ ขา register มันเนี่ยก็จ้ำจากกันก็ได้นะครับ หรือจะจ้ำจากบอร์ดก็ได้ แต่ว่าจ้ำจากกันก็อาจจะง่ายกว่านะครับ ในตรงนี้นะ ก็คล้ายๆกัน เดี๋ยวมาดูการทำงานของมันเลยเอาโค้ดมันก็ค่อนข้างที่จะยาวนะครับ แล้วก็อธิบายยากนิดนึงนี่ก็คือจุดประสงค์ของผมเนี่ยก็คืออยากให้มันตัวแรกมันทำงาน แล้วก็ทดไปอีกหลักหนึ่งนะครับ แล้วมันก็ยังทำงานได้นะครับ ถึงแม้จะเป็นเขาดาวก็ยังทำงานได้ครับ แค่ว่ามันดูเป็นเลขที่ไม่ใช่ภาษาเราแค่นั้นเองนะครับผมอ่ะแล้วผมก็จะอธิบายโค้ดเลยนะครับผม อันเนี้ยคือ setup นะครับผม เป็นตัวว่า pin ไหนอยู่ตรงไหนนะครับ แล้วก็ผมประกาศให้ B เนี่ยเป็นทศนิยม C เนี่ยก็จะเป็นโลก เอ้ย C เนี่ยก็จะเป็นเลขจำนวนเต็มนะครับ แล้วก็ D เป็นเลขจำนวน คือก็สลับกันไปเนาะ เพราะว่าเมื่อถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันก็ต้องย้ายนะครับ ก็เป็นต้องเป็นเลขจำนวนเต็มสุดท้ายแล้วนะครับ อันนี้ก็คือเป็นการ mapping นะครับ อ่า อันนี้ mapping ค่านะครับผม ให้ขาไหนมันคืออะไร อันนี้ก็ set up ครับ อย่างที่เราเจอกันบ่อยๆ คราวนี้เนี่ยผมก็ ใช้ Z เนี่ยเป็นตัวในการตัวทำงานนะครับ ขับเคลื่อนนะครับ ก็คือให้ Z เนี่ย อันนี้คือในหมวดหมู่ของ count up นะ ก็คือ Z เนี่ยเริ่มต้นที่ศูนย์ถ้า Z ถ้า Z เนี่ยน้อยกว่าร้อยเนี่ยก็ Z บวกนะครับผม ซึ่งมันไปถึงร้อยไม่ได้หรอก แต่พอแต่พอมันถึง เก้าสิบเก้า มันก็จะค้างสักแป๊บหนึ่งแล้วมันก็จะร่วงลงมานะครับ ก็คือโค้ด อันเนี้ยก็คือการทำงานของมันนะครับผมใน loop นี้ก็คือให้มันอันเนี้ยก็คือเป็นการทำงานของตัว latch pin นะครับ latch pin นะครับผมก็อาจจะเพิ่มเติมได้ ผมก็จะทิ้งโค้ดกับทิ้งตัวนี้ไว้ข้างล่างแล้วกันนะเผื่อว่าผมอธิบายไม่รู้เรื่องนะครับ แต่ว่าอันนี้คือการทำงานของมันอยู่ละ ก็คือเมื่อไอเนี่ยมันมากกว่า สิบ นะครับ ก็คือจะเป็นการทำงานของตัว latch pin นะครับ latch pin ถ้าผิดก็ขออภัยด้วยนะครับผมตรงนี้ก็ทำงานของมัน และในตรงบรรทัดนี้นะครับผมนี่เรามาดูตรงนี้ดีกว่า ก็เมื่ออันนี้ก็คือเป็นการตัวทดนะครับผมเป็นการตัวทดไปทางด้านซ้ายนะครับทดไปอีกหลักหนึ่งก็คือเมื่อ z เนี่ยมันมากกว่า สิบ ก็คือมันนับมาถึง เก้า แล้วเนี่ยมันจะไป สิบ หรือมันจะไป สิบเอ็ด แล้วเนี่ยคือตัว z นะครับผมก็จะทดไปนี่คือการทำงานของมันนะครับผมนี่ตรงนี้ก็คือ z เนี่ยก็จะเปอร์เซ็นต์ที่ สิบ นะครับผมอ่ะก็เป็นก็คืออันเนี้ยบรรทัดเนี่ยจะเริ่มทดละแล้วคราวนี้ตัว c นะครับที่เป็นรับค่าที่เป็นเลขตัวเต็มจำนวนเต็มเนี่ยก็จะรับค่ามาจากตัวเปอร์เซ็นต์ไอตัวไอ d ตัวนี้นะครับผมแล้วก็ส่วน b เนี่ย b เนี่ยผมประกาศไว้เป็นทศนิยมนะครับมันก็จะอยู่อีกหลักหนึ่งเลขก็จะอยู่อีกหลักหนึ่งนะครับก็หารด้วยสิบนะครับเพื่อที่จะได้ไปอยู่อีกหลักหนึ่งถ้าผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับนะแล้วก็อันนี้ก็เป็นการทำงาน shift out นะครับ shift out ในที่นี้ก็คือการทำงานของตัววงจรไอ้ logic ของมันอยู่แล้วไอ้การไอ้ logic ของมันนะครับก็คือ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ของตัว ไอ ซี อะนะครับแล้วก็ delay speed ครับ delay speed ในที่นี้เนี่ย speed คืออะไรทำไมไม่ใช้เป็นความเร็วเหมือนในก้อนนี้อันนี้คือก้อนของการทำงานนะครับผมส่วนนี้คือก้อนของการกระพริบถ้าเราอยากจะเปลี่ยน delay นะครับก็ก็คือผมเปลี่ยนผมใส่ในเนี่ย speed ก็คือตัวนี้ไว้เนี่ยไอตัวแปร speed นะครับถ้าผมก็เอาไปใช้ในตัว delay นะครับ delay มันก็จะรับค่าที่ สองจุดห้า นะครับในการทำงานเนาะรันกันใหม่เลย <laughs> ถ้าพูดเร็วไปก็ขออภัยด้วยนะครับตรงนี้นะครับอันนี้ก็จะไล่ขึ้นไปเรื่อยๆครับพอเมื่อมันเต็มเก้าแล้วมันก็จะทดไปอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่คร่าวๆนะครับผม ก็ใน episode นี้นะครับผมก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับผมส่วนถ้าไม่เข้าใจยังไง หรือว่าผมอธิบายผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมมือใหม่จริงๆนะครับผมได้รับงานนี้มาเป็นการบ้านนะครับผม <laughs> ก็สำหรับ ท่านใดนะครับที่ชอบนะครับผมก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมแล้วก็ ถ้าท่านใดคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับตัวท่านผมก็ยินดีมากๆแล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับที่รับชมขอบคุณอีกครั้งครับ ในวันนี้ผมก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับอ่าส่วนใน part ต่อไปเนี่ย ไม่เหมือนกับทั้งหมด เหมือนไหมเหมือนครับ แต่ว่าเรา จะเพิ่มเข้ามาอีกนะครับ แล้วเราจะเพิ่มยังไงนะครับ ผมเดี๋ยวมาติดตามรับชมกันใน part ไอ อี พี ต่อไปกันได้เลยนะครับผมส่วน อี พี นี้ก็ ขอขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ